เด็กๆเดี๋ยวนี้ไม่รู้ว่าพ่อแม่นั่นคืออะไร เขารู้เหมือนกันตามความคิดนึกของเขาว่าพ่อแม่คืออะไรก็คือพ่อแม่ที่คือคนที่ต้องตามใจเขา นั่นคือพ่อแม่ แต่พ่อแม่อย่างสมัยโบราณเด็กๆจะไม่ได้คิดอย่างนั้นคิดว่าเขาจะต้องตามใจพ่อแม่ จะต้องพยายามทำให้พ่อแม่รัก แล้วก็ตามใจพ่อแม่เชื่อฟัง 100% เด็กสมัยนี้ไม่รู้สึกอย่างนั้น เกี่ยวกับครูบาอาจารย์ก็เหมือนกันเด็กสมัยนี้เขาไม่ได้มีครูบาอาจารย์ในความหมายเดิม ไม่มีความเคารพครูบาอาจารย์ไม่ได้แต่ว่ามันได้ช่วยเหลือถูกอกถูกใจเป็นส่วนตัวขนบธรรมเนียมมันเสียไป ก็มองดูครูบาอาจารย์ได้ก็ว่ากรรมกร รับจ้างสอนหนังสือ ในที่สุดก็ไม่รู้จักว่าตัวเองนั้นเป็นอะไรเด็กๆเขาไม่รู้ว่าตัวเขาเองนั้นเป็นอะไร นอกจากความรู้สึกชั่วแล่นมันต้องการอย่างไรก็ทำอย่างนั้นไม่รู้ว่ามนุษย์คืออะไร มนุษย์นี่เกิดมาทำไม ทำอย่างไรจึงจะเป็นมนุษย์ ที่ปัญหาที่ว่ามันกำลังเนื่องกันอยู่ทุกทุกด้านทุกๆแง่ทุกๆมุม เรากำลังจะมี เด็กๆเยาวชนที่ มีเชื้อโรคในทางวิญญาณ ติดมาเสร็จแต่อ่อนแต่ออก อ่อนแอ ไป ในทางที่จะ ช่วยตัวเอง แล้วก็ไปเข้มแข็งในทางที่จะ ข่มเหงบิดามารดาครูบาอาจารย์ สรุปความกันก็ได้ว่าไอ้เรื่อง ความเสื่อม ในส่วนศีลธรรมนี่ มันจะมีอะไรบ้าง นี่ทบทวนอีกทีว่าแม่ก็ไปเป็นผีเสื้อกันเสียหมด ให้ลูกช้าให้คนใช้หรือคนรับจ้างเลี้ยงลูก ให้โรงเรียนนะรับจ้างเลี้ยงลูกเป็นผู้เลี้ยงลูก เพราะแม่เขาอยากจะไปเป็นผีเสื้อสวยๆนี่พ่อทั้งหลายก็ เกิดนิยมเอาเปรียบแม่ ขึ้นมาเรื่อยๆ ที่หวังอะไรในลูกก็หวังไปตามความรู้สึกชั่วขณะตามธรรมเนียม ไม่ได้หวังว่า จะ ให้ลูกเนี่ยเดินทางไปนิพพาน สืบต่อจากที่ตนเองเดินไม่สำเร็จ เพราะไม่ได้มีมารดาไม่ได้มีภรรยาเพื่อว่าจะเป็นเพื่อนเดินทางไปนิพพาน นั้นพ่อไปเล่นกอล์ฟ ดีกว่ามานั่งดูแลกล่อมเกลานิสัยลูก ถ้าเขาร่ำรวย หรือเขาไม่มีความสบายแล้วก็สมัครจะไปเล่นกอล์ฟมากกว่าที่จะมานั่งดูแลแวดล้อมนิสัยลูกช่วยแม่ อบรมลูกนี่พ่อ ที่ว่ายกตัวอย่างมาเล่นกอล์ฟนั่นก็เพื่อจะให้มันขึ้นไปถึงพวกคนรวย คนที่ไม่ค่อยรวยก็ไปเล่นอย่างอื่นก็ได้ คนโบราณนี่เขา มีความหวังมากว่าเรามีลูกนี่ก็เพื่อจะ ให้เป็นผู้ช่วย ไม่ให้ตกนรก ไม่ให้พ่อแม่ตกนรก นับตั้งแต่ว่าจะได้บวชได้เรียนจะช่วยพ่อแม่อย่าให้ตกนรก หรือว่าพ่อแม่แก่เฒ่าแล้วลูกจะได้เลี้ยงประคบประหงมพ่อแม่อย่าให้เดือดร้อนนี่มันก็ไม่ตกนรกที่นี่ ตายไปก็ไม่ตกนรกเขามีลูกนะเขาต้องการกันอย่างนี้เขาหวังกันอย่างนี้ นี่พ่อแม่สมัยใหม่ไม่เคยต้องการอย่างนี้ ท่านจึงให้การอบรมลูก ไปในทางที่ จะทำให้เกิดปัญหาขึ้นนานาประการ ที่รวมกันทั้งพ่อทั้งแม่ บางคนก็หวังรวยกันเป็นการใหญ่ลูกจะเป็นอย่างไรก็ช่างมันหาเงินไว้มันมากๆก็แล้วกัน หามรดกไว้มันมากๆก็แล้วกันนี่ ก็หาได้จริงเหมือนกัน แต่ลูกจะเป็นอย่างไรก็คิดดูเอง มันก็เป็น ผู้ทำลายเงินที่พ่อแม่หาให้ มันมีรูรั่วทางฝ่ายลูก มากเกินไป มันมีรายรับในทางวัตถุแต่มันมีรายจ่ายในทางวิญญาณ เมื่อมาอยากจะขอร้องท่านทั้งหลายทุกคนให้ระวังเรื่องนี้เดี๋ยวนี้โลกเรามันมีอย่างนี้เสียแล้ว มันมีรายรับเข้ามามากในทางวัตถุเงินทองข้าวของ มันมีรายจ่ายทางจิตทางวิญญาณคือเลวทรามตกต่ำลงไปในทางวิญญาณ หาความสุขไม่ได้ แล้วทรัพย์สมบัตินั่นก็ไม่มีประโยชน์อะไรนอกจากทำให้มันยุ่งยากลำบาก และในที่สุดก็มันวินาศไปไม่มีเหลือ นี่มนุษย์ที่รู้จักแต่วัตถุนิยมมันเป็นอย่างนี้ ทีนี้ก็มาถึงพระเจ้าพระสงฆ์ที่จะช่วยดูแล เด็กๆเยาวชนบ้าง ก็หมดฝีไม้ลายมือ คือว่ามักจะเป็นเสียเองด้วยก็เพราะว่ามาจากชาวบ้านนั่นแหละมาบวชเป็นพระเป็นเณรเป็นนั่นก็มาจากชาวบ้าน ชั่วผ้าเหลืองมาคลุมข้าวนี่มันก็เปลี่ยนไม่ทันแล้ว นั่นตัวเองก็ยกวิญญาณของตัวเองไม่ได้ก็ยกวิญญาณของเด็กๆไม่ได้ แต่ว่านี่เป็นเรื่องเกี่ยวกับบรรพชิตเอาไว้พูดกันตอนอื่นดีกว่า อีกเรื่องหนึ่งก็เรื่องที่ว่าวัฒนธรรมประเพณีมันเปลี่ยนหน้ามือเป็นหลังมืออย่างที่ว่ามาแล้ว ก่อนนี้ก็จะบังคับกิเลสเดี๋ยวนี้ก็จะยิ่งสนับสนุนกิเลส วัฒนธรรมเปลี่ยนกันในรูปนี้ ที่ไปดูถึงรากฐานชั้นล่างสุดคือการศึกษามันก็เปลี่ยนหมุนไปตามวัตถุนิยม ติดกันไปสนิทเลย การศึกษาไม่ได้สอนให้รู้ ว่านี่มันผิด เพราะว่าการศึกษามันจัดขึ้นโดยบุคคลที่ไม่รู้ว่านี่มันผิด คือไม่รู้ว่านี่จะเป็นการทำลายโลก เพียงแต่ว่าที่เขาจัดขึ้นเนี่ยมันให้ความเจริญทางวัตถุ หรูหรางดงามร่ำรวยทางวัตถุ แล้วก็ไม่รู้ว่านี่มันจะทำลายโลก นั่นการศึกษานี่ก็คุ้มครองโลกไม่ได้ ไม่ทำโลกให้มีสันติภาพได้มีแต่เรื่องระส่ำระสาย หรือว่าเรื่องฆ่าแกงกันมากขึ้นแต่นั้นเอง ถ้าพูด ในวงแคบเฉพาะ พุทธบริษัทไทยเราก็อย่างเดียวกันแหละ ไปตามก้นเขา รักษาของเดิมไว้ไม่ได้ก็ไปตามก้นเขาอย่างใหม่ๆซึ่งเป็นพวกที่ไม่รู้ว่าเกิดมาทำไม ความเป็นไทยนี่คืออะไร ก็เลยได้เป็นทาส ได้เป็นทาสของกิเลสได้เป็นทาสของวัตถุนิยม แล้วในที่สุดวัตถุก็หมด ก็ได้เป็นทาสแม้แต่ทางเงินทองนี่เป็นหนี้ ไม่มันก็เป็นก็หมดความเป็นไทยถ้าเป็นหนี้เงินเขามากก็หมดความเป็นไทยเหมือนกัน ไม่รู้ว่ามนุษย์ที่แท้จริงจะต้องเป็นอย่างไร เด็กๆไม่รู้ว่าจะถือเอาอะไรเป็นแบบฉบับ ถ้ามีแบบฉบับอย่างเก่าเด็กๆก็สั่นหัว ถ้าไปถือแบบฉบับอย่างใหม่มันก็เป็นไปในเรื่องวัตถุนิยม เอาแต่ความรู้สึกที่เป็นสุขสนุกสนานอร่อยอร่อยไม่ต้องคำนึงถึงความผิดถูกนี่ การศึกษา กำลังทำได้เพียงเท่านี้ มาพูดอย่างนี้บ่อยคงมีคนโกรธนับไปสิบสิบคน แต่ก็ช่วยไม่ได้มันรู้สึกอย่างนี้มันก็ต้องพูดอย่างนี้ ในวันที่กำหนดไว้สำหรับล้ออายุนี่ มาถือว่ามีเสรีภาพที่สุด ใครจะมาเชือดคอเลยก็ได้ ก็จะพูดอย่างนี้เรื่อยไป สิ่งที่นิยมบูชากันมากอย่างเวลานี้อย่างหนึ่งก็คือวิทยาศาสตร์ วิทยาศาสตร์ก้าวหน้า ทุกคนมองตา เดียวกันเลยวิทยาศาสตร์ก้าวหน้าเบิ่งตามองหาว่ามันจะให้อะไรแก่เราต่อไป